กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของพวกเรา แล้วติดตามด้วยนะ เย้ มาสค์ไรเดอร์ซอฟ ไรเดอร์ซอฟ ไรเดอร์ฮีโร่ อันนี้เป็นอากิโตะแบบแอคชั่นนะ เป็นภาพ pose action เหมือนกำลังจะ Rider Kick อะใช่ปะทุกคนถ้าผมจำไม่ผิด อากิโตะเราทำท่านี้ด้วยต่อไปมาสค์ไรเดอร์กาบุเย่ กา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 บุกาได้ทานทาง โอเคก็เป็นร่างมาสเปโร่นะ ผมไม่รู้ปัจจุบันตัวนี้เท่าไหร่นะ ผมก็ยังไม่ทราบราคาของมันนะ มาอันนี้ร่างเลยชอบมาก เนี่ยเหมือนมากเลยเนี่ย เออเขาเก็บ detail ดีนะเนี่ยบันไดเดี๋ยวนี้ แต่ต้องมาเก็บบ้างนะพี่ detail กับอุลตร้ามอนสเตอร์กันเลยอ่ะแซตตอน เห็นกันประจำแล้วล่ะเห็นจนชินด้วยซ้ำทุกคนแซตตอนดาร์คซากิชินแล้วใช่ไหมผมจะได้ไม่ต้องดู อ่ะเผื่อผู้คนบางคนไม่ชิน โอเคทุกคน แล้วก็ soft ใหม่ที่เราได้มาเป็นอุลตร้าแมนแซด ร่างนี้นะ เท่มากเหมือนในโฆษณาเลย เนี่ยเท่เท่เท่ ก็อุลตร้าแมนอาร์คกาแล็กซี่เนาะ เท่มาก soft ปีที่แล้วยังไม่ได้รีวิวนะทุกคน แต่ปีที่แล้วแม่ง เอ้ย ขอโทษครับขอโทษครับทุกคน ขอโทษ ขอโทษ ปีที่แล้วรีวิว soft ทั้งหมดที่เป็นอุลตร้าแมนไปแล้ว เนาะใช่ใช่ใช่ หมดแล้วเหลือซูเปอร์เซนไตแต่ซูเปอร์เซนไตเราจะให้ดูในตู้แล้วกันนะ เราขี้เกียจเรียงใหม่แล้วทุกคน แล้วมันลำบากไง เออ นั้นแถมให้อะแล้วมันสั้นเกินอุลตร้าแมนอาร์ค ลูเทียนและธรรมดาแล้วก็ชากอน นี่ชากอน สวยมากสวยมาก สำหรับชากอนเนี่ยตรงนี้สวยสุดชากอนอ่ะ อันนี้เพื่อนผมมันเอาไปเขียนไง เออทุกคนไม่ต้องหรอกว่าใคร แต่ขอแค่ อย่าดูนะ เออ เพื่อนอย่าดูนะ เออเดี๋ยวเขาชื่อตีทุกคน จำไว้จำไว้ แต่ทุกคนไม่รู้หรอกว่าใครแล้วเขาแถมไม่ได้ วันนี้อุลตร้าแมนอาร์คร่างธรรมดานะ ดูสภาพในการเล่นดิโอ้เล่นมาจนยับเยินอาร์คอะ ก็โกจูเจอร์ลงไปแล้วเมื่อวานนะเลยไม่นับ เออ เลยไม่นับนะ ของปีนี้ก็ให้เริ่มมันปีใหม่ไปเลยนะ เริ่มปีใหม่ๆไปด้วยกัน เออ YouTube ช่องผมเนี่ย แล้วก็ช่องต่างๆด้วย ก็ไว้เจอกันนะ บายบาย